สวัสดีครับ วันนี้มนตรีซาว มีบีมสองเก้าห้านะครับนี่คือ บีมสองเก้าห้า ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้มี rack rack ด้วยนะครับ นี่ก็คือ rack หนึ่ง rack ใส่ได้สองตัวนะครับ ช่องกลางก็จะสามารถ เก็บสัมภาระพวกสายไฟสายอะไรได้นะครับ อันนี้คือการทำงานของเขานะครับ สวยงามนะครับ แสงเหนือกว่าบีมสองสามศูนย์ แน่นอนครับ เพราะเป็นรุ่นใหม่กว่า เลนส์ดีกว่า แสงดีกว่า ผสมสีได้ดีกว่านะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกับสองสามศูนย์นะครับ แต่แสงแรงกว่าเยอะครับ แล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็คือแซงบีมสองห้าศูนย์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าราคาก็เท่ากัน ขนาดก็ เท่าๆกัน แต่ว่าถ้าจะรู้ว่าเป็นบีมสองเก้าห้าหรือเปล่าต้องแกะดูข้างในถึงจะเห็นหลอด ที่ว่าเขียนว่าเป็นบีมสองเก้าห้านะครับ รับประกันเรื่องแสงความแรงลูกเล่นนะครับ คุณภาพ รับรองครับ สวยงาม เหมาะทั้ง indoor และ outdoor นะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวเล็กพกง่าย นะครับ ขนาด ค่อนข้างเล็กนี่ดูดูมือนี่ครับ เห็นไหมครับ เล็กกว่าสองสามศูนย์ครับ แต่แสงแรงกว่า แล้วก็ถ้าใครใช้ในผับในเธคนะครับ ก็แนะนำ hazer ตัวนี้นะครับ เขาจะเป็นธูปละอองออกมาแบบนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่แรงครับ แต่ก็มีออกมาเรื่อยๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นก้อนนะครับ ตอนนี้ สังเกตดูในห้องนี้จะมองไม่เห็นว่ามีควันนะครับ แต่เวลามีแสงมาก็จะ สวยงามแบบนี้นะครับ บีมตัวนี้ ราคาพร้อมแหลกก็อยู่แค่ หลัก สองหมื่นนิดๆครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ มนตรีซาวด์อุดรธานี ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า เจ็ด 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ